มาได้ยืมต้นเงินเราเนี่ย มาเด้ยืมต้นเงินแล้วนี่นะลุง
เอา
โอ้กล่อง ยืมต้นเงินเพิ่นนี่
ทายอยู่วะนี่หรือว่าทายยิ้มมาถึงปาก
อยากถ่าย
อีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาวัดศรีสว่างครับได้มาทอดกฐิน อ่าอยู่วัดศรีสว่างครับ ในเขตตำบลนาสีนวลเนี่ยครับพี่น้อง มาพี่น้องเอาบุญเอาทานนำกันครับพี่น้อง ออกพรรษาหน้ากฐินเลยก็ <laughs> อ่าทำบุญทำทานครับพี่น้อง เพื่อตนมาทอดถวายนำเพิ่นครับพี่น้อง ครับ อยู่วัดศรีสว่างครับ ศรีสว่างบ้านเหล่าล้อมครับตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับพี่น้อง ครับ มีโอกาส บุญเอาทานมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับผม บุญเอาทานนำกันครับพี่น้อง มาฮอดกะ ตักบาตรตักโคกก่อนครับพี่น้อง เพราะว่า มัคคทายกเพิ่น อ่าคณะกรรมการเพิ่นเอาบาตรมาไว้ไผมาก่อนก็ ตักบาตรได้ก่อนเลยเพิ่นว่ามันจั่งบ่แออัดกันครับ ไผมาแต่เช้าก็ใส่แต่เช้าเลย <laughs> นี่ครับบรรยากาศวังศาลา ศาลาการประเรียนครับญาติโยม คนเฒ่าคนแก่ก็มานั่งอยู่ในวัดในศาลานี่ พี่น้องสายบุญ สายมูนำเดียวกันครับ ช่วงนี้ยังเช้าอยู่ครับ แม่ออกแม่ต้นก็เริ่มเริ่มทยอยมาครับ นั่งซุ่มกันแซวกันครับ คนเฒ่าคนแก่ เป็นหลักหลักเมืองเพิ่นมาก่อนครับนอนแต่เมื่อคืนนี่นะครับ ครับ สายบุญเริ่มมาหมู่มาทานนำกันครับ บ้าน ใกล้ชิดติดกันนี่แหละครับ ครับ ก็หัวหน้าอสมคนนะครับพี่น้อง <laughs> ครับ มาคือกัน ต้นเงินต้นคำมันโอ้ใหญ่คักเด้ครับพี่น้อง ต้นอ่าต้นกฐินบ่ต้นเงินต้นคำผมก็ได้ <laughs> ต้นกฐินกองบักใหญ่เลยครับ ครับ ที่บ้าน อ่าทางวัดศรีสว่างบ้านเหล่าล้อมเพิ่น จัดขึ้นนะครับนี่ครับสวยสดงดงามอีหลีครับพี่น้อง ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ มานั่งท่าต้อนรับ อ่าคณะกองกฐินกำลังเดินทางมาครับพี่น้อง มันมาแต่ต่างจังหวัดมันก็เลย มาฮอดช้าแหน่ครับพี่น้องครับ อันนี้ท่านอดีต อ่านายกครับคนนี้ <laughs> มาร่วมงานด้วยกันครับ
ส่ง เรื่องผู้ขาผู้บริจาคท่านเรื่องน้องผู้ไทย เดียวนี่ก็อยู่ดีมีสุข จึงได้ให้สมมุ่งมาตรปรารถนา โชคหายจะพาผ่านม่านหายคนเมืองเบียดจังไรหนีไกลหนีห่างมีแต่ความสุขความเจริญทุกคนเดินสา
แนวเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ครับเว้าอวยพรโน่นนี่นั่นขอพรนั่นคือไปเบิดครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ กองกฐิน สวยสดงดงามเลยทีเดียวพี่น้อง กองกฐินที่ชาวบ้านเราล้อม อ่าทำขึ้นครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ข้างนอกกันครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งในเต็นท์ในหยังเพิ่นสิปลูก อ่าผลหมากรากไม้บักม่วงบักหุ่ง บักกล้วยครับ เอาไว้ตามเต็นท์ตามหยังนี่ กฐินอยู่วัดไอ้ ศรีสว่างครับพี่น้อง ทางมากับครอบครัวครับ มาถวายต้นกฐินเตรียมต้นกฐิน มาถวายนำเพิ่นครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งโรงทานครับพี่น้อง เลาะเบิ่งโรงทานบางหน้าหลายตามาทำโรงทานครับ ทำโรงทาน ให้วัด
โอ้เฒ่าแก่ก็มา
ครับผม
ครับตัว
ยื่นกำไรลูกค้าด้วย
ว่า อันนี้ อันนี้ก็ท่านให้กันบ่
แม่
ลอตเตอรี่เนี่ยฮะ โอ้ใจบุญสุนทานเนาะยิ้มนะกว่าตักกัน ยิ้มแหน่ สาธุสาธุน้ำกันเด้อครับเด้อ
ไปละร้อยครับไปละร้อย
ลอตเตอรี่เพื่อกับลงทานนี่กันนะครับเสียแดง เสียแดงมาเองครับงานนี้ ยิ้มแหน่ยิ้มแหน่ ใจบุญสุนทานนะวะเนี่ยขอแก้วหนึ่งนะครับเด้อแก้วหนึ่งแหน่
เออเพิ่นเพิ่นบ่ให้เออบ่บ่ให้เพิ่นเพิ่นเลยบ่ทายให้เด้
ฮัลโหลครับก็ เอ่อกราบสวัสดีนะครับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง
เป็น เป็นโรงทานของ
นะครับ
ถ่ายสวยๆไม่ถ่ายถ่ายถ่ายเออถ่ายรูป
ครับก็ช่วงนี้ก็รอนะครับทางคณะกฐินนะครับ
อะไรไปลากเขาก่อนไป
อ่า
เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ
กำลังล่ำกำลังมาครับ
สวยก็เลยบ่เห็นหลาน
มาฮอดประการแรกก็คือถ่ายรูปก่อนแหละครับ <laughs> เอาสวยเอางามไว้ก่อนแหละครับ
ใส่เจ้าของเพิ่นน่ะอันนี้บ่
วันนี้นะครับ
อ่ะถือไว้ให้ตาหน่อยลูกเยอะเนี่ย
เอาเลยเต็มที่เลยครับ บ่บ่บ่คิดลิขสิทธิ์ <laughs> งามบ่
อืมเขาเฮ็ดงามแท้ บอกอันอันผ่านก่อนเฮ็ดงามงาม
อ่า
ไอ้กล่องก็คืองาม เบิ่งแน่เบิ่งแน่ อืมกล่องสวยถ่ายให้แน่ หนึ่งสอง แชะ คอยกำลังเอียงหามุมอยู่ก็ลองเบิร์ก็ได้ต่างที่เออเออมันจังงามแต่บ่คือข่อยเห็นบอกข่อยคือบ่คักเลย หนึ่งสอง หนึ่งสอง เรียกกันนะคะ
สอง สามสวยค่ะ แม่บ่สวยก็ยาแล้วสวยเอง
กล้องทีละลายก็งามพี่สมังงามแต่มาแม่มาถ่ายหนูงามอันต่อไป งามไหน เวลาถ่ายภาพคือสิงามถ้าบ่เพ้อนี่ตั้งใจบ่ได้งามนะ
เอาตอนข่อยนั่งกินข้าวจะต้อง เอาโทรศัพท์ให้สมัยถ่ายรูปจะเอาโทรศัพท์
หนึ่ง สอง ฮัลโหลเบรก
มาเด้อมาเด้อค่ะ
โอ้ยคนเสียยศเสือแดงทั้งนี้ด้วยบัตรนั่น เยี่ยมเลย
เอาเว้าหยังได้จักอย่างนะกว่าสาวน้อยริมโขงเอ้ย เจอกันบ่อยแท้เนี่ย พูดได้เนาะ
ใจค่ะได้ร่วมบุญอีกแล้ว
ครับ
ไอ้บ้านเราล้อมนะคะบุญกฐินมื้อนี้เนาะค่ะนางรำมาซอยงาน มาซอยเทิง ทาฟ้อนเนาะค่ะมาซอยมาซอยเทิง ซับเนาะค่ะ
ทำบุญน้ำค่ะ
มาบุญ
ครับผมทำบุญด้วยกันนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
มาบุญน้ำกันด้วยค่ะ
ครับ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 
มาถ่ายให้หน่อยเร็ว
ช่วงนี้เจอกันบ่อยครับช่วงนี้เจอกันบ่อยครับผม
ก็จะเจอกันเรื่อยๆเดี๋ยวนูนสีเดี๋ยวจะเจอกัน
สายบุญเจอกันบ่อยครับ สาวน้อยริมโขงครับสาวน้อยริมโขง ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกอย่างค่ะ
ที่มาร่วมนะครับเออ ก็ขอให้ อ่า อ่าคุยกันนะครับอ่าตระเตรียมนะครับเออเอาไว้นะครับ ก็คงจะ อ่ากฐินเขามานะครับเออ อ่าคงจะ อ่ามีการ อ่าฟ้อนรำนะครับเออนะครับก็ขอให้อ่าเตรียมกันไว้นะครับ นะครับ
ตอนนี้กำลังรอเย็นครับพี่น้อง
แล้วก็ ยังมี อ่า
รอฟ้อนรอรำอยู่
เอ่อ
หน้าวัดนะครับ
นางสาว
กำลังเริ่ม
นุจรีอย่างแรกนะครับเอ่อ เฉาก๊วย นุ่มสดนะครับเออมาให้พี่น้อง อ่า มาให้พี่น้องได้ ชิมกันกินกันนะครับ เป็นการทำบุญนะครับ ในเสาร์นี้นะครับ ก็ยังมีนาง หลัก
อะไรครับ
ดาวัน โยธาไทยกัน
โอ้มีแต่ผู้สวยๆงามๆแต่เนาะวันนี้เนาะ ป้าดมีแต่ผู้สวยๆงามๆแต่เนาะวันนี้สาวบ้านไม่เกี่ยวแล้วยิ้มแน่
อ่าพี่น้อง
เอ อ
เออ
เขาว่าเจ้าจะได้ผัวสองแม่นบ่
วันในการ ไปเรื่อย
นะ เอาสัมผัสวันเนี้ย
เขาว่าฝรั่งจะได้ผัวสอง
ลงท่า
<laughs>
ข้อยเห็นอยู่
รอ
ว่าฝรั่งสิกินซกเล็ก
ท่าน กฐิน
กินซอยแซ่ว่าซะ
จากหัวหน้า
ครับครับครับ
นะครับเรียบร้อยนะครับ
แน่อันนั้นนั่นไหนมันยังกินได้ฝรั่งตัวนั้น
ครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ก็มี มาร่วมงานทำเพศ ก็มีผู้เฮ็ดของหาย
โอ้บ่จื้อภาษาบ้านน่ะบ้านเฮาบ่ได้ภาษาบ้านเฮาได้นี่นั่นน่ะ
แครอท นะ
โอ
ของ
้
สายันอ้วน คือเฮีย
เด้เสีย รอแท้เนาะวันนี้เนาะ
นะครับ ไปเก็บได้
ตอนนี้กองกฐินที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดครับ อ่า มาจากฉะเชิงเทราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้อง เบิ่งกองกฐินเพิ่น โอ้ย มีแต่งามพี่น้อง สวยเลยทีเดียว แต่ละผู้ละคนม่วนกันมาเลยครับ หลังจากมาถึงแล้วเพิ่นก็เอา กองกฐินไปรวบรวมไว้ศาลาวัดครับ รวมไว้กับไอ้กองกฐินที่ ทางวัดเพิ่นตั้งไว้ครับ เอาไว้แห่เทื่อเดียวครับพี่น้อง กำลังม่วนเลยทีเดียวครับพี่น้อง <laughs> ผู้เพิ่นมา ฟ้อนมารำก็ได้ ต่อไปก็สิเป็น อ่า ฟ้อนรำต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ผู้เพิ่นเอากองกฐินมา อ่า ถวายแก่วัดไอ้ศรีสว่างครับ สว่าง จากกลุ่มสตรี อ่า บ้านเหล่าล้อมนะครับ กลุ่มสตรีบ้านเหล่าล้อมแหน่ สาวน้อยริมโขงของตำบลนาสีนวนแหน่ครับ ครับ
สดสวยมางาม โอ้รถจอด
เวลาแล้วเพิ่นก็สิไปแห่อ้อมโบสถ์ครับพี่น้อง โบสถ์ทางหน้า อ่า ทางหน้าศาลา กำลังแห่เดินแห่กันออกมาครับสิไป แห่รอบโบสถ์อยู่สามรอบครับจั่งได้เข้าไปถวาย อยู่ในศาลาอีกเทื่อหนึ่งครับ สาวน้อยริมโขงครับ เจอกันอีกแล้วครับ
ไปบ่ว่า